คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาลในเช้าของวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปหนึ่งนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่124นะเจ้าค่ะ การรู้แจ้งในจิต รู้จักจิตอย่างแจ่มแจ้ง นั้นเป็นเช่นไรหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา อธิบายสภาวธรรมการรู้แจ้งแห่งจิตนั้น หรือจิตที่รู้แจ้ง รู้แจ้งสภาวธรรมของจิตว่าเป็นเช่นไร เพื่อลูกจะได้ น้อมมา พิจารณาตรึกตรอง ถึงสภาวธรรมที่ได้เกิดขึ้นในตัวลูก ในสิ่งที่ลูกได้รู้ได้เห็น ในดวงจิต เพื่อให้ลูกนี้ จะได้ทำความเข้าใจว่าการรู้แจ้ง ของดวงจิต ของลูกก็ดี การรู้แจ้งที่ลูกรู้แจ้งในดวงจิตต่างๆก็ดี ได้รู้อย่างถูกต้องแจ่มแจ้งแล้ว อย่างแท้จริงแล้วหรือเปล่า พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรมเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดี หลับตา ทำจิตใจให้สบายเสียก่อนนะ ผ่อนคลายความคิดความกังวล ทำใจให้นิ่งเฉยเบาสบาย ฟังสักแต่ว่าฟัง ฟังเฉยเฉย ไม่ต้องตั้งใจแรงไป ปล่อยใจว่างๆเบาๆ วางจิตของลูกให้นิ่งเฉยให้เป็นกลาง แล้วก็ค่อยๆพิจารณา ธรรมที่ได้ยินได้ฟังไป พิจารณาไปเฉยๆ ลูกนั้น จะได้รู้และเข้าใจว่า สิ่งที่ลูกได้รู้ได้เข้าใจนั้น เหมือนกันหรือไม่ มีความแตกต่างกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่เหมือนกันนั้นแตกต่างตรงไหน เพราะอะไรต้องเพิ่มเติมอะไรแก้ไขอะไรบ้าง ลูกจะได้เข้าใจ และน้อมไปประพฤติปฏิบัติแก้ไขเพิ่มเติม ให้ถูกต้องให้ดีขึ้น พระยาธรรมเอ่ย การรู้แจ้งในดวงจิต ลูกจงพิจารณาประการที่หนึ่งดังนี้เถิดว่า ดวงจิตนั้นกำเนิดก่อเกิดมาแบบไหน และเมื่อกำเนิดก่อเกิดมาแล้ว จิตนั้นเป็นเช่นไรบ้าง จิตนั้น มีสภาวธรรมเป็นเช่นไร เมื่อลูกได้พิจารณาถึงสิ่งนี้แล้ว ลูกก็จะรู้และเข้าใจ เรื่องราวของดวงจิตได้เป็นอย่างดี เพราะปกติแล้ว ไม่มีใครหรอกลูกที่จะรู้ว่าจิตนั้น กำเนิดก่อเกิดเช่นไร เป็นเช่นไร เพราะไม่ได้กล่าวเอาไว้ จิตที่หลุดพ้นแล้ว ก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วเป็นเช่นไร แต่การกำเนิดก่อเกิดดวงจิตนั้น ยังไม่มีบันทึกเอาไว้ ซึ่งจะมาเปิดเผยในกึ่งพุทธกาลนี้ ด้วยพลังแห่งองค์พระพุทธเจ้า และพระยาธรรมิกราชพุทธเจ้าน้อย เป็นตัวแทนในการ น้อมเอาพลังพุทธบารมีลงมาเปิดสภาวธรรมนี้ ซึ่งลูกเองก็ได้ทำความเข้าใจถึงการกำเนิดก่อเกิดดวงจิตแล้ว และรู้แล้ว ว่าสภาวธรรมของดวงจิต เมื่อก่อเกิดขึ้นเป็นเช่นไร พระยาธรรมเอ่ย ลองพิจารณาตาม ข้อธรรมประการที่หนึ่ง ดังนี้ แล้วจง ทำให้แจ้งในการ พิจารณาประการนี้ แล้วลูกก็จะเข้าใจ ดวงจิตอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มแรก การกำเนิดก่อเกิดดวงจิต
กราบนอบน้อมต่อความเมตตาของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกได้พิจารณาถึง การกำเนิดก่อเกิดดวงจิต ตามคำสอนและแนวทางที่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม พระพุทธองค์มาตลอด ดังนี้ว่า ดวงจิตทั้งหลาย ก่อเกิดขึ้นจากโลกใบหนึ่ง ซึ่งมีความแออัดและ ธาตุอากาศดินน้ำลมไฟในที่แห่งนั้น บ่มเพาะจนก่อเกิดดวงจิตขึ้นมา โดยธรรมชาติ เมื่อดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นได้ก่อเกิดขึ้นมาแล้ว จึงมีการโยกย้ายเข้ามาอยู่ใน เมืองสวรรค์หรือโลกสวรรค์และไปสู่โลกอื่นๆดวงจิตเมื่อกำเนิดก่อเกิดขึ้นมาแล้ว ยังไม่มีภูมิคุ้มกันต้านทาน ต่ออำนาจของกิเลสตัณหา ถึงแม้ว่าจิตเหล่านั้นเป็นจิตที่บริสุทธิ์ก็ตาม แต่จิตเหล่านั้น ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน ก็เลยถูกอำนาจของกิเลสตัณหาครอบงำได้ และจิตทั้งหลาย ก็เลยเกิดดับ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ จิต เมื่อกำเนิดขึ้นมาแล้ว ไม่สามารถที่จะแตกดับสลายกลับคืนไปได้ มีอยู่ทางเดียวก็คือ หาทางหลุดพ้น แล้วก็ทำให้ตนนั้น อยู่เหนืออำนาจของกิเลสตัณหา เพื่อ เลิกที่จะเป็นทาส แห่งอำนาจของกิเลสของตัณหานั้น หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้น ฉะนั้นดวงจิตก่อเกิดขึ้นมา มีความบริสุทธิ์แห่งจิตก็จริง แต่ ไม่มีภูมิต้านทาน จึงถูกกิเลสตัณหาครอบงำ จิต ที่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ จึงสร้างกรรม เวียนว่ายตายเกิดตามกรรม จิตเกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถที่จะแตกดับกลับคืนไปได้ ไม่ว่าจะเป็นดวงจิตใดก็ตาม มีหนทางเดียวก็คือ การทำให้ตนพ้นทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไปสู่แดนพระนิพพาน ที่ที่เป็นบรมสุข ที่ที่คืนความบริสุทธิ์ให้กับจิต ที่ที่จิตนั้น สามารถอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง การครอบงำในวัฏสงสารนี้ ไม่มีในจิตอีกต่อไป จึงจะสามารถ ฉุดช่วยดวงจิตแต่ละดวงได้เท่านั้น ลูกเข้าใจสภาวธรรมการก่อเกิดดวงจิต เช่นนี้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ก็ถือว่าลูกได้เข้าใจ ดวงจิต แรกเริ่มแรก ว่ากำเนิดก่อเกิดแบบไหน และมีสภาวธรรมคือการยังไม่มีภูมิคุ้มกัน และไม่สามารถแตกดับได้ จึงตกเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหา ถือว่าเข้าใจได้ดีอยู่ และพอที่จะอธิบายให้คนอื่น ได้เข้าใจตามได้เอาละนะ ทีนี้ต่อไป ลูกลองพิจารณาถึง เรื่องของดวงจิต ในเรื่องที่สองก็คือ จิตที่ถูกกิเลสตัณหานั้น ครอบงำเป็นเช่นไร จงพิจารณาถึงดวงจิตเหล่านี้ ตามสภาวะของความ เป็นอยู่ ของจิตกลุ่มนี้
กราบนอบน้อมต่อความเมตตาของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ตามความรู้แจ้ง เข้าใจในสภาวธรรมของจิต ลูกได้เข้าใจ ใน ข้อที่สองดังนี้ว่า ดวงจิตที่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ จิตนั้นก็จะมีความหลง คือหัวหน้าของกิเลส ความหลงเข้าครอบงำทำให้ไม่รู้ตามความเป็นจริง จึงเกิดยึดสภาวะที่เป็นอยู่ ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา หลงในตัวตน หลงในสิ่งของเข้าของสมมติทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ จึงยึดในรูปในนาม ในสิ่งสมมติเหล่านั้นว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเกิดความยึด ก็เลย เกิดการ มีความรัก เพราะคิดว่าจะหา สิ่งนั้นสิ่งนี้บุคคลผู้นั้น ผู้นี้มา เติมเต็มให้กับตน จึงมีบุคคลที่รักและสิ่งของที่รักทั้งหลาย เข้ามาจึงเกิดเป็นเชื้อความรัก แล้วก็มี ความโลภ เพราะอยากจะได้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม อยากจะเพิ่ม ในสิ่งที่ตนคิดว่าเป็นความสุข และตนต้องมีให้มากที่สุด ตนถึงจะมีความสุขมากที่สุด จึงเกิดความโลภ เมื่อไม่ได้ดั่งใจ หรือต้องพลัดพรากไป ไม่สมหวัง ก็เลยเกิดความโกรธ ความหลงความรักความโลภและความโกรธ ก็เลยสั่งให้ จิตนั้นสร้างกรรม เพื่อได้มา ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะได้มา จิตที่ถูก อำนาจของกิเลสตัณหาครอบงำ จึงเป็นจิต ที่เป็นทุกข์และเร่าร้อน ถูกปกปิดไม่รู้ตามความเป็นจริง สร้างเวรสร้างกรรม และนำพาให้ตนนั้น เวียนว่ายตายเกิด หาที่สิ้นสุด ไม่ได้ไม่เจอ เพราะตนนั้น สร้างกรรมอยู่ร่ำไป เป็นทาสแห่งกิเลสตัณหา ไม่มีทาง ที่จะเป็นอิสระได้เลย เพราะยังคง ตกเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหาอยู่ จิตที่ถูก กิเลสตัณหาครอบงำเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ทุกข์และเร่าร้อน สร้างเวรกรรมไม่จบสิ้น เวียนว่ายตายเกิด อยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหาและกรรมวิบาก วนเวียนอยู่ในทะเลทุกข์ เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถือว่าลูกพอจะเข้าใจ สภาวธรรมของจิตที่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำ ก็สามารถ ที่จะชี้ทางบอกทางแก่ผู้อื่นให้รู้ให้เห็นตามได้ พระยาธรรมเอ่ย ต่อไปประการที่สาม ให้ลูกลองพิจารณา ถึงจิตที่ฝึกฝนตน ให้สร้างคุณงามความดีสั่งสมบารมี และฝึกขัดเกลาตน ให้ถึงซึ่งความหลุดพ้น เป็นเช่นไรเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิด
กราบขอบพระคุณ ต่อความเมตตาของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ดวงจิต ที่พยายามฝึกฝนตน ให้สร้างแต่กรรมดี สร้างกุศล บารมีนั้น จิตเหล่านี้ เขาก็ถือว่าเป็นจิต ที่ได้รู้ตื่น รู้และเข้าใจในธรรมคำสอน ของพระพุทธองค์ขึ้นมาแล้ว เขาจึงพยายามฝึกฝนตน ให้อยู่ในกรอบของการรักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าเป็นต้นไป และพยายามฝึกฝน ให้รู้จัก ทำสมาธิ ฝึกฝนปัญญา ฟังธรรม ให้เข้าใจในธรรมคำสอนสั่ง ของพระพุทธองค์ เพื่อจะได้เอามาเป็นแบบแผน ในการฝึกฝนจิตขัดเกลาเจรไนจิตต่อไปเรื่อยๆ จิตเหล่านี้ เมื่อสามารถฝึกฝนตนได้อยู่ในกรอบ ของการอยู่ใน การรักษาศีลห้า แล้วก็เข้าใจในธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ยังไม่มีความลังเลสงสัย เข้าถึง การรู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดมา ก็ต้องตายแน่ จิตเหล่านี้ จะสามารถเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่ระดับที่หนึ่ง คือเป็นพระโสดาบัน และจะ ได้รับสิทธิพิเศษก็คือ จะไม่ตกนรกอีก และจะเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกไม่นาน คือจะกลับมาเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติ เขาจะไม่ตกต่ำไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน เขาจะได้มาด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ และอีกไม่นาน เขาก็จะได้มาด้วยนิพพานสมบัติ จิตที่ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ ทำความดีขัดเกลาเจรไนตน ก็จะเป็นสภาวะของผู้ประเสริฐ คือเป็นพระอริยเจ้าในระดับ ที่หนึ่ง แล้วก็ค่อยๆขึ้นสู่ระดับที่สอง คือพระสกิทาคามี พระอนาคามี ระดับที่สาม และต่อไปก็จะเข้าสู่ระดับที่สี่ คือเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าค่ะ ดวงจิตที่ฝึกฝนตน ให้ประพฤติปฏิบัติและทำความดี เขาทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมจะเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานเป็นขั้นๆ เช่นนี้และจิตของเขา ก็จะไม่รุ่มร้อนเร่าร้อน กลุ่มดวงจิตกลุ่มนี้ก็จะพ้นทุกข์ได้เป็นลำดับ พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรม ก็ดีแล้วล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าลูก พอจะเข้าใจแล้วว่า ปกติจิตเกิดขึ้นแล้วไม่มีภูมิคุ้มกัน แล้วก็ไม่สามารถแตกดับไปได้ จิตเกิดขึ้นแล้ว จึงต้องดิ้นรนไปตาม อำนาจของกิเลสตัณหาที่ครอบงำเมื่อถูกอำนาจกิเลสตัณหาครอบงำอยู่ ก็ดิ้นรนไปเวียนว่ายตายเกิดไป หาที่สิ้นสุดให้ตนไม่ได้ไม่เจอ แต่หากจิตทั้งหลายเหล่านั้น หันหน้าเข้ามาสู่การ ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนจิต ให้จิตของเขานั้น รู้ตื่นและเข้าใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เขาก็จะสามารถ ที่จะฝึกฝนตน จนเข้าสู่กระแสธรรม แต่ละระดับ และจิตเหล่านั้นก็จะกลายเป็น จิตที่ประเสริฐขึ้นมาในระดับของพระอริยเจ้าแต่ละขั้น ทีนี้ ลูกลองพิจารณาถึงประการที่สี่ดู คือดวงจิตที่หลุดพ้นแล้ว มีลักษณะเช่นไรเราพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ประการที่สี่ ดวงจิตที่หลุดพ้นแล้วนั้น จะมีสภาวธรรมแตกต่างจากจิต ที่เวียนว่ายตายเกิดหรือเพิ่งกำเนิดก่อเกิด หรือกำลังฝึกฝนตน จะมีสภาวธรรมแตกต่างตรงที่ว่า จิตเหล่านี้ จะมีความเป็นอิสระ และรู้ตื่นเข้าใจ กลไกกฎเกณฑ์ ของวัฏสงสารนี้อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ถูกสิ่งใดครอบงำ พาให้ลุ่มหลงจม อยู่ในวัฏสงสารนี้ได้อีก จิตเหล่านั้นจะมีภูมิคุ้มกัน ที่จะป้องกันตน อย่างแน่นอน กิเลสตัณหาไม่สามารถครอบงำได้อีกต่อไป เขาจะกระทำสิ่งใด ก็จะทำด้วยความรู้ตื่นรู้แจ้ง ทำไปตามเหตุตามปัจจัย จิตผู้หลุดพ้นนั้น ย่อม สามารถ ที่จะอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ได้อย่างไม่ทุกข์ และจิตทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะมีความเบาสบาย ความเย็นความสงบเกิดขึ้น มีความสว่างไสวรู้แจ้งรู้ตื่น ไม่ถูกสิ่งใดปิดบังอีกต่อไป เป็นอิสระ หลุดลอยอยู่เหนือวัฏสงสาร อยู่ในสภาวะของ ความมีสักแต่ว่ามี มีกับไม่มีเสมอเหมือนกัน แม้จิตไม่แตกดับ ก็ไม่มีผลอะไร จิตนั้นทรงสภาวะอยู่ในความมีเสมือนไม่มี มีกับไม่มีเสมอเหมือนกัน จึงเป็นสุขที่เที่ยงแท้ และไม่มีทุกข์อีกต่อไปแม้จิตไม่แตกดับก็ตาม และองค์พระอรหันต์ ผู้เข้าถึงความหลุดพ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็น องค์พระอรหันต์ในแบบ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรืออรหันต์แบบพระปัจเจกพุทธเจ้า หรืออรหันต์แบบสาวกก็ตาม ย่อมเหมือนกัน คือการอยู่เหนือกิเลสตัณหา หรือจะจำแนกออกมา ด้วยอาการในการเข้าสู่พระนิพพานเช่น องค์พระพุทธเจ้า จะเข้าสู่พระนิพพานด้วยการตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และคอยสอนสั่งชี้ทาง ให้ดวงจิตทั้งหลายได้หลุดพ้นตาม มีพระอรหันตสาวกมากมายหลุดพ้นตามในศาสนา ของพระองค์นั้นๆในช่วงที่เผยแผ่พระธรรมอยู่ แล้วก็ องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็จะตรัสรู้ ด้วยอาการของการ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แต่ไม่ได้สอนสั่งให้ใคร ได้รู้ตาม องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า จะตรัสรู้ในยุคที่ว่างเว้นจากพระพุทธเจ้า แล้วก็จะสืบทอดศาสนา จากพระองค์หนึ่งสู่อีกพระองค์หนึ่ง ให้กระแสธรรมแห่งพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นเจริญเติบโตในวัฏสงสารนี้ เพื่อที่จะให้ดวงจิตทั้งหลายได้สั่งสมความดี จากยุคสู่ยุคเชื่อมต่อกันไป แล้วก็ องค์พระอรหันตสาวกทั้งหลาย ก็จะบรรลุธรรมตามองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในยุคนั้นๆ ซึ่งก็จะเป็นพระอรหันตสาวก ที่ช่วยกันสืบทอดและทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรือง ในยุคที่มีธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆยังเผยแผ่อยู่ เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ดวงจิตทั้งหลาย ที่เข้าสู่พระนิพพานแล้ว ย่อมมีความเป็นผู้หลุดพ้นรู้ตื่นรู้แจ้งเป็นปกติ แม้จะเดินทางสู่พระนิพพาน ด้วย การบรรลุธรรมหรือตรัสรู้ธรรมที่แตกต่างกัน ตามเหตุของจิตแต่ละดวง ที่ได้สร้างสั่งสมความดีมาแต่ก็มีความเหมือนกัน คือพ้นทุกข์ อย่างนิรันดรเช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าลูก ก็พอจะเข้าใจถึงเรื่องราวของดวงจิต ได้ดีพอควร พอที่จะเปิดทางชี้ทางบอกทาง ให้กับจิตทั้งหลายได้เข้าใจเรื่องราวของดวงจิต ตั้งแต่เริ่มแรกกำเนิดมีสภาวธรรมเป็นเช่นไร และกำเนิดแล้วถูกอำนาจกิเลสตัณหาครอบงำจะมีสภาวธรรมเป็นเช่นไร เมื่อฝึกฝนประพฤติปฏิบัติแล้วจะมีสภาวธรรมเป็นเช่นไรและเมื่อเข้าถึง ความหลุดพ้นแล้ว มีสภาวธรรมของจิตเป็นแบบไหน และการที่เข้าสู่พระนิพพาน แม้จะมีสภาวธรรม ในการดำเนินเพื่อเข้าสู่นิพพานที่แตกต่างกัน แต่ก็มี ความเหมือน ที่เหมือนกันคือจิต ที่หลุดพ้นเช่นเดียวกัน ลูกพอจะเข้าใจถึงสภาวธรรมเหล่านี้ได้อย่างแจ่มแจ้งดี ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจ ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติต่อไปนะ ให้รู้แล้วก็ให้แจ่มแจ้ง แจ่มแจ้งแล้วก็ให้แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมั่นคงในความรู้ตื่นและอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งให้ได้ จึงจะใช้ได้อย่างแท้จริงนะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามและเผยแผ่ ให้กับจิตทั้งหลายได้รู้แจ้งตามนะเจ้าค่ะวันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ